สวัสดีครับ วันนี้อยู่เซฟที่สี่ช็อปนะครับผมจะมารีวิว บี เอส ที่เพิ่งออกไปนะครับผมเป็น บี เอส ไทยนะฮะ ชุด DBD สองขีดหนึ่ง นะครับ รอบนี้เป็น deck พร้อมเล่นนะฮะ ของภาค Double Drive นะครับผม ซึ่งตัวหน้ากล่องเนี่ยจะเป็นตัวรีโวไทก้านะครับ สิบสอง จักรพรรดิเทพแห่งปีขาลนะครับผม อ่า มาดูกันเลยข้างในมีอะไรบ้างครับ ข้างในก็จะมี deck พร้อมเล่นนะครับ สี่สิบ ใบนะฮะ แล้วก็มีตัว promo ที่ไม่ฟอยล์ให้อย่างละใบครับผม อันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ที่จะมีให้นะครับ แล้วก็จะมีสุ่มฟอยล์ promo หนึ่งใบครับผม นี่มาดูตัวแรกกันเลย สิบสอง จักรพรรดิเทพแห่งปีขาน รีโวทิก้า เมื่อโจมตี สามารถส่ง soul core มันสำเร็จนี้ไปที่ life ของเราได้ครับผม อ่า ภาคนี้จะเป็นการเล่นกับ soul core นะครับ หรือระบบใหม่นะฮะผม ก็คือเป็น core พิเศษที่แต่ผู้เล่นแต่ละคนจะมีแค่หนึ่งเม็ด อ่า โดยจะมีความสามารถ seal ครับผม อ่า ซึ่งความสามารถ seal เนี่ยก็คือเกิดจากความสามารถ อ่า เกิดจะเกิดต่อเมื่อเรามี soul core อยู่ที่ life นะครับผม หรืออยู่ในที่ต่างๆที่เขากำหนดนะฮะ เมื่อสิ่งนี้โจมตีครับผม สามารถแสดงบน deck เราสองใบได้ ต่อจำนวนการ์ดสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎแสดงหนึ่งใบส่ง core life คู่แข่งหนึ่งเม็ดครับผมลง reserve โอ้ การ์ดที่แสดงเพิ่มขึ้นมือด้วยเว้ยได้มือเพิ่มด้วย แล้วก็ได้ยิง life ฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะ ถ้าติดเผ่า อ่า เวลสองสามครับ เมื่อ life คู่แข่งไม่ ไม่ได้รับความเสียหาย จาก skill อ่า Bombardment ครับผมของเราใน turn นี้สปิริตสีแดงทั้งหมดของเรา บี พี บวกหมื่นโอตีแรงอยู่ ถ้าเช็ค ถ้าเช็ควืดก็บวกหมื่น อ่า เทพมารอัคคี อ่า นี่เป็น Imagine Brave นะครับผม ใบเนี้ยใช้งานใช้ อ่า ใช้งานยาวอยู่นะครับผม จนถึงภาคแกนวอล์กเลย ครับผม Imagine Brave ก็ตามที่รู้กันนะครับ เสื่อมสภาพไม่ได้เมื่ออยู่แบบสปิริตโจมตีป้องกันไม่ได้นะครับเงื่อนไขรวมร่างซ้ายขวาครับเพราะสี่ขึ้นไป เมื่อสปิริตโจมตีทำลายสปิริต ultimate บี พี ไม่เกินสปิริตนี้ของคู่แข่งหนึ่งตัวครับแต่คนเขาจะชอบพวกนี้มากกว่าเงื่อนไขรวมร่างซ้ายนะครับผม คอร์สสี่ขึ้นไปครับผม นี่ทิ้ง burst คู่แข่งหนึ่งใบครับเมื่อตี เพื่อใน turn นี้สปิริตทั้งหมดของเรา บี พี บวกห้าพันนะครับผม หลักๆมาทิ้ง burst แหละ บี พี ห้าพันของแถม ให้สามใบเลยนี่ Imagine Draw ใบจั่วให้สามใบเลย จั่วสามครับ เอ้ย จั่วสองขอโทษครับผมจากนั้นแสดงบนสุดเราสามใบ อัญเชิญไม่จ่ายคอร์สการ์ดเผ่า Imagine จากที่แสดงนั้นหนึ่งใบ ได้การ์ดที่เหลือให้ทิ้งครับผม จั่วสองเปิดสามฮะ อัญเชิญ Imagine จาก deck หนึ่งใบครับ จากที่เปิดเจอหนึ่งใบ ที่เหลือก็ทิ้งไปครับ ที่เปิดไม่เจอ อ่าหนึ่งใบที่ใช้ยาวยันภาคแกนวอล์กเหมือนกันครับผม สมบกระดับที่หนึ่งครับเรเดียครับผม เมื่อถึงนี้อัญเชิญนำการ์ดสปิริต การ์ด Brave ใน trash เราหนึ่งใบกับขึ้นมือเข้ามานี่เลยครับ เก็บการ์ดสปิริต สีเผ่าจากพระเทพสิบมงกุฎของเราทั้งหมดครับผม เมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ผู้ต่อสู้สามารถยังคงอยู่ใน field ในรูปแบบเสื่อมสภาพได้ครับผมอ่าตัวกันบอร์ดตัวกันบอร์ด เพราะส่วนมากของสีแดงเนี่ย ภาคนี้ครับผม มันจะต้องจบ battle อ่า เกิดเล็งตีป้องสั่งอ่าบังคับป้องกัน เมื่อจบ battle ยิง life เขาอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันจะอยู่ไม่ถึง ตัวนี้ก็มา ช่วยกันทำลายให้ได้ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งสองเลยให้เรา seal อยู่ ซึ่งเล่น deck พวกสิบสองจักรพรรดินี่ยังไงก็ seal อยู่ละ แล้วจั่วการ์ดสองใบครับ Emperor Door นอกจากนั้น ถ้าใช้ soul core ร่วมในการจ่ายคอร์สใช้งานสามารถแสดงไว้บนสุด deck เราสองใบได้ นำการ์ดสปิริตเผ่าเจ้าสมิงทั้งหมดจาก ที่แสดงนั้นเพิ่มขึ้นมือครับที่การ์ดที่เหลือให้ทิ้งครับผม อ่า ถ้าเปิดเจอก็เหมือนเป็นใบจั่วสาม เกินสิ อาจจะเป็นใบจั่วสี่เลย เพราะมันเอาทั้งหมดเลย ถ้าไม่เจอก็คือจั่วสองปกติ ถมเนี่ย ถมหลุม มาลำดับที่เก้าทาเคนเนอร์ สปิริตเผ่าจากพระเทพสิบมงกุฎทั้งหมดของเราจะไม่กลับขึ้นมือ เข้า deck โดย อะไร เข้า deck จาก field โดยเอฟเฟกต์คู่ต่อสู้ เมื่อสปิริตนี้โจมตีเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้า seal อยู่ จั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบด้วยอ่าเป็นจั่วสอง ตัวนี้เก่งครับ จัดว่าเก่งเลย แล้วก็เป็นตัวกันบอร์ดด้วยเหมือนกัน เมื่อกี้กันทำลายแล้ว รอบนี้กันยก อ่า มีจั่วจั่วด้วย ปกติจีก็จั่วหนึ่งเฉยๆ ถ้า seal ก็จั่วสอง อ่า อ่า นี่รีโวไทเกอร์ ให้มาสองใบเลย ฟอยหนึ่งไม่ฟอยหนึ่ง สัตว์ลำดับที่หนึ่งแคนนอนฟูมา ฟูมา สีและ gem ของสปิริตนี้ถือว่าเป็นสีขาวด้วย อ๋อ ตัวเร่ง gem เท่ากับว่าตัวนี้ มีสอง gem เลย อ๋อไม่ใช่ ต้องขอโทษด้วยครับ ไม่ใช่สอง gem สีและ gem เป็นสีขาวเฉยๆ แต่ว่ามันให้สี มันให้สีขาวด้วยหนึ่ง gem เป็นทั้งแดงหนึ่ง gem ทั้งขาวหนึ่ง gem นะครับผมตัวนี้ เมื่อนี้โจมตีป้องกัน เราจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม ถ้า seal อยู่การ์ดที่แสดงโดย Bombardment ของเรากลายเป็นสามใบ เอามาเล่นกับทิก้าเลยครับตัวนี้ ตอนนี้นะฮะ จากปกติทิก้านี้จะโชว์แค่สองครับผม นี้จะเปิดสามเลย กลายเป็นยิงสาม life เลย อ่า ก็จะว่าเก่งอยู่ แถมยังเป็นสีขาวด้วย ก็ทำให้ลงง่ายขึ้นเพราะทิก้าก็มีรถขาวหนึ่งอยู่ ตัวนี้สัตว์ลำดับที่เก้า Excel S ครับ เป็น Excel นะ ชื่อ Excel เป็น Excel ด้วย คอร์สห้าครับ คอร์สห้ารถสองแดงสองขาว สามารถทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หกพัน คู่ต่อสู้หนึ่งตัวได้ เพื่อเราจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ครับผม หลังจากเอฟเฟกต์ทำงาน การนี้จะไปวางแสดงนอกมือครับผม เมื่ออัญเชิญทำลาย Nexus คู่แข่งหนึ่งใบครับผม อ่า นี่ก็ของใช้ นักรบเครื่องกล อินาโอะมาสะ บางคนก็ยังหากันอยู่นะฮะ ใบนี้ ว่าเอามาใช้เป็นใบกันนะครับผม ง่ายๆคือ Excel โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร ต้องขออภัยด้วยครับ เป็น Excel Flat Cost สี่ครับผม นี่ เมื่อจบการต่อสู้จบ Attack Step ครับผม เราไปอยู่นอกมือนะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ก็ยังมีคนหาอยู่ ไม่รู้จักกลแบบที่หก H f e r d o r Chef f e r d o r Flat ครับผม คอร์สห้า เออ เป็นไรเนี่ย ใน turn นี้ life เราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีของ Spirit Ultimate คอนแต่สีขึ้นไปคู่แข่งนะครับ ใบนี้คนก็หากันอยู่นะครับผม เนื่องจากเป็นใบกันที่ดีนะฮะ แล้วมันเป็นสิบมงกุฎด้วย สามารถใช้พวกใบเปิด หยิบพวกสิบมงกุฎอะไรพวกนี้ครับ จากพัดเทพ หยิบขึ้นมาได้นะครับผม ตัว Excel คอร์สสี่ของแต่ละสี อ่า จักรพรรดิสีขาวลำดับที่เจ็ด X p l a t ครับผม แฟตครับผม Excel คอร์สสี่นะฮะ ตัวนี้ทำลาย Spirit Ultimate เมื่อใช้ทำลาย Spirit Ultimate ที่มี gem ตั้งแต่สองเม็ดขึ้นไปคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับ เราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม ใบนี้จัดว่าน่าจะใช้แทนเวทคอร์สสามที่ทำลายสอง gem น่าจะใช้แทนกันได้อยู่นะฮะ แล้วเมื่อตัวเนี้ยข้อดีของการที่เราถ้าเราเล่น deck อ่าจักรพรรดิเทพอะครับผม หลังจากเอฟเฟกต์ที่ทำงานนะฮะ การ์ดนี้จะวางแสดงนอกมือ แต่ถ้าเรามีสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพอยู่ แทนการไปนอกมือเนี่ย เราสามารถอัญเชิญไม่จ่ายคอแทนได้เลยนะครับผม อ่า ก็จัดว่าดีนะครับ ตัวนี้เป็นใบทำลายสอง gem นะฮะ ใครหาเวท magic ไม่ได้ทำลายสอง gem ไม่ได้ก็ใช้ใบนี้ครับผม สามารถอ่าแฟตครับผมก็จะผู้เล่นทุกคน สามารถทิ้งการ์ดในมือเราสองใบเพื่อทำลาย spirit ultimate บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน คู่แข่งหนึ่งตัวได้นะครับ อันนี้เทคสองสามเวลสองสามนี่ผมจัดว่ากลางๆนะฮะ มันเสียมือทั้งสองใบอ่ะ เออ ใช้ได้แค่ฉุกเฉิน อ่า มังกรยุทธ อ่า ยังมีเสริมมังกรยุทธอยู่นะ จักรพรรดิดาบ เซ็กโทดากอน ทำลาย อ่า เบิร์ดเสียไลท์ครับ ทำลาย spirit บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน คู่แข่งหนึ่งตัว เมื่อไม่สามารถทำลายสปิริตคู่แข่งโดยเอฟเฟกต์นี้ได้ ส่งขอไลท์คู่แข่งหนึ่งเม็ด ลง reserve คู่แข่ง อ่า ทำลายได้ก็ได้ระเบิดบอร์ดหนึ่งตัว ถ้าไม่ได้ก็ยิง life เลย ง่ายๆ เอาไปเล่นเป็น เอาไปเล่นคาตาไลท์แบบตอนมึนๆเขาบอร์ดหมดก็ได้ฮะ ก็ยิง life เลยดื้อๆเมื่อสปิริตโจมตีสามารถเลือกโจมตีไปที่ spirit ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวได้ครับผม อ่า ตัวนี้ให้มาสอง สุดยอดสิบสองจักรพรรดิเทพ Exit Formula ครับผม อ่า ซิล เมื่อมีโจมตี สามารถนำ soul core มันจะไปวาง life เราได้ เพื่อใน turn นี้สปิริตนี้ถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดได้ โอ้ ตีปุ๊บตัวเป็นเลเวลสูงสุดเลย แต่ใน turn นี้นะ แค่ใน turn นี้ turn หน้าก็ถ้าวางเวลหนึ่งก็เป็นห้าเหมือนเดิม ซิลครับ เวลสองสามสี่ ผมขอไม่อ่านนะ ผมไม่เชี่ยวอังกฤษ <laughs> อ่านผิดมากๆ เมื่อสปิริตนี้โจมตีครับผม ทำลาย spirit ultimate คู่แข่งที่มี บี พี ไม่เกินสปิริตนี้กี่ตัวก็ได้ครับผม แต่ไม่เกินจำนวนสปิริตเผ่าจากพระเทพสิบมงกุฎของเรา และสามารถเลือกระบุโจมตีไปที่ spirit ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวได้ เมื่อจบการต่อสู้ที่ถูกป้องกันโดย spirit ultimate ที่ถูกเลือกโจมตีนั้น ต่อจำนวน spirit ultimate ที่ถูกทำลายในการต่อสู้นี้โดยเราหนึ่งตัว ส่งขอไล่คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve คู่แข่งครับผม โอ้ ตัวนี้นี่ ตีอ อืม เก่งเก่งครับ เป็นตัวที่แทบกวาดบอร์ดได้เลยนะครับ ตัวนี้ ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของเรานะฮะ แล้วก็ มีของเสริมด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะตีไม่จบ ไม่จบ battle เพราะมีตัวกวางกับม้ามากันให้ กันโยกกันทำลาย แล้วตัวเองเป็นเวล แล้วตอนมันตีครั้งแรกนี่ซิลปุ๊บเป็นเวลสูงสุดด้วย สามหมื่นห้าพัน นี่ น้อยมากฮะ แทบไม่มีเลยดีกว่า ไม่ได้ ultimate ที่จะมาสู้พลังได้นะครับผม อ่านี่ Nexus Circuit ฮึกเหิม ใน step คู่แข่ง เมื่อไรเราได้รับความเสียหายโดยคู่แข่งครับผม สามารถแสดงบน deck เราหนึ่งใบได้ เมื่อการ์ดที่แสดงเป็นการ์ดสปิริตสีแดง เผ่าจากพระเทพสิบมงกุฎสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost ได้ครับ เป็นการ์ดอื่นให้ทิ้ง เมื่ออ่า end step ของเราเมื่อสปิริตของเราถูกป้องกันเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ Attack Step หมอต้องขอโทษนะครับ Attack Step ของเรา เมื่อสปิริตของเราถูกป้องกันจั่วการ์ดหนึ่งใบ มัน Nexus ก็ดีนะเนี่ย เป็นใบเร่งอัญเชิญครับผม อ่า ให้นึกสภาพคล้ายๆของเกนจิอะฮะ แต่เกนจิห้ามเจ็บใช่ไหม ถึงจะได้จั่ว อันนี้ อันนี้เราเจ็บ life ปุ๊บ เราเปิด top เลย ลงหนึ่งใบ อ๋อ ให้นึกสภาพเหมือน อ่า นี่นี่ดีกว่า Nexus มงกุฎ อ่า Nexus มงกุฎสีเหลือง ถ้าเจ็บ life เปิด top แสดง ถ้าเป็นคอร์สสองลงได้เลย ถ้าไม่ลงหรือไม่ใช่ก็ขึ้นมือ แต่เนี้ยเปิด top แสดงครับผม ถ้าใช่จากพระเทพสิบมงกุฎก็อัญเชิญเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งไป อ่า แล้วก็ไอ้ step เรานี่ถ้าเราถูกป้องกันนี่จั่วการ์ดหนึ่งใบ ซึ่งมันเล็งตีเยอะเลย อ่ามันส่วนมากมันเป็นเล็งตี อ่า นี่แหละ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวใช้ของ deck นะครับผม นี่ เป็นตัวหาของนะ สัตว์ลำดับที่ห้าสิบเอ็ดครับผม รีโวโคเลออน เป็น main นะครับ Excel คอร์สสี่ สามารถแสดงบนสุด deck เราสามใบได้ นำการ์ด Brave เผ่า Imagine หนึ่งใบ ในการ์ดสนิทเผ่าจากประเทศสิบมงกุฎหนึ่งใบ จากที่แสดงเพิ่มขึ้นมือ การ์ดเหลือให้ทิ้ง หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงาน การ์ดนี้จะไปวางแสดงนอกมือครับผม เมื่ออัญเชิญจากนอกมือ สามารถเชิญไม่จ่าย cost การ์ด Brave เผ่า Imagine ในมือเราหนึ่งใบได้ครับผม อ่า เทคเมื่ออัญเชิญนะ นี่ เนี่ย สามารถหยิบตัวสีขาวเมื่อกี้ได้ด้วย นี่ นี่ ติดท้าย ติดท้าย เนี่ย คนมันเลย คนเขาเลยนิยมใส่การหากันช่วงนี้ เพราะว่าเขาจะใส่พวกนี้มาด้วย เนี่ย สิบมงกุฎนะครับ ก็จะสามารถหยิบไปกันได้ด้วยนะครับผม ให้มาสามใบเลย อ่า อันเนี้ย คนหา คนหากันช่วงที่แล้ว เป็นโปรโมแข่ง รอบนี้รีมาให้ด้วย อ่า ให้หนึ่งใบนะครับผม สิบสองจักรพรรดิเทพแห่งปีมะมิ อ่า เอ็กเซซีดครับผม ซีลครับ เมื่อสปีดโจมตีสามารถนำโซคอบนสปีดไปวางไร้เราได้นะครับ ซิลสปิริตเผ่าจากประเทศสิบมงกุฎทั้งหมดของเราจะได้รับ อ่ารันดึด อ่า อันนี้ผมไม่อ่านเหมือนเดิมนะครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตี สามารถเลือกโจมตีไปที่สปิริต ultimate ของคู่แข่งหนึ่งตัวได้ เมื่อจบการต่อสู้ไม่ถูกป้องกันโดยสปิริต ultimate ที่ถูกเลือกนั้น ต่อจำนวน gem ของสปิริตนี้หนึ่งเม็ด ส่ง core life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve คู่แข่งครับผม อ่า ต่อ gem เนี่ย รวมถึงถ้ามัน Brave ด้วยนะฮะผม สมมติมัน Brave Imagine Brave อยู่ มี Imagine Brave นะมีหนึ่งเม็ด มันมีสองนับสามนะฮะ ยิงสามเลย อ่า แต่ตัวมันด้วยตัวมันมีสองอยู่แล้วก็ยิงสองอยู่แล้ว ถ้าจบประเทศ อ่า ต่อมาเวลสองสามสี่ครับผม เมื่อโจมตีฮะ สามารถทำลายสปิริต พี พี ไม่เกินหมื่นห้าของคู่แข่งหนึ่งตัวได้นะครับผม อ่า เอ็กเซซีด ให้มาหนึ่งใบ แต่ไม่ฟอยนะฮะ ใครอยากได้ฟอยก็หาตามงานแข่งเอาตั้งรับเอานะครับผม อ่า อันนี้คอศูนย์โคเลออน ตัวใช้ของ deck เหมือนกันครับผม เป็น step ของเราฮะ เมื่อทำการเชิญการสมิธเผ่าจากพระเทพจับในมือเรา พอจากนั้นจะลดลงหนึ่งนะครับผม อ่า อย่าง เอ็ก ซี แปด เนี้ย ก็จะเหลือเจ็ด อ่า ทีก้ารีโว รีโวทีก้าแล้วครับผม พอเจ็ดก็จะเหลือหกนี่ครับผม ตัวนี้ก็ใช้สาม อ่า ให้มาสามเลยเหมือนกัน อ่า ก็จบ main deck สี่สิบใบไปแล้ว ต่อมาเดี๋ยวมาดู promo foil และไม่ฟอยล์ที่เขาให้มาอย่างละใบครับผม ก็มีไม่ฟอยล์ให้มาอย่างละใบ แล้วก็สุ่มฟอยล์หลังสุดหนึ่งใบนะครับผม อ่า จักรพรรดิ อัคคีลำดับที่เจ็ด เบอร์เซลครับผม Brave หลังจากเสีย life ครับ burst หลังจากเสีย life ครับผม ทำลายสปิริต พี พี ไม่เกินหมื่นคู่แข่งหนึ่งตัวครับ แล้วทำงานอัญเชิญไม่จ่ายคอร์สกับสปิริตนี้นะครับผม เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญ อัญเชิญไม่จ่ายคอร์สการ์ด Brave เผ่า Imagine ในมือเราหนึ่งใบได้ครับผม เมื่อรวมร่างโจมตีนะครับ ทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้ พี พี รวมกันไม่เกินแปดพัน กลาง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  อ่า โซมาเตอร์บุเกชาดากอน เมื่อเริ่มให้ step ของเราครับนำ core ใน trash เรากี่เม็ดก็ได้มาวางบนสปิริตเผ่ามังกรยุทธของเรา เมื่อ core ถูกนำวางบนสปิริตนี้โดยเอฟเฟกต์นี้ทำลายในเซตคู่แข่งหนึ่งโอ้เก่งนะเนี่ย ตัวกอคอครับผม เลือกวางที่เผ่ามังกรยุทธนะ ตัวมันก็ได้ หรือจะไปวางให้คนอื่นก็ได้นะครับผม อ่า ไปวางให้พวกโซดากอนตัวอื่นก็ได้เพื่อเอามาตีบุกนะครับ สามารถจ่ายหนึ่งคอร์ส เวลสองสามครับ flash attack step ของเรา สามารถจ่ายหนึ่งคอร์สเพื่อทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หกพัน ของผู้แข่งหนึ่งตัวได้ หรือสามารถจ่ายหนึ่งคอร์สด้วย soul core เพื่อทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินหมื่นสองของคู่แข่งหนึ่งตัวได้ครับ เทคล่างกลางๆนะ เทคบนเนี่ยเก่ง เก่งมาก เพราะแดงส่วนมากก็เป็น deck ที่ใช้คอเปลืองตั้งแต่ main phase เกือบหมดอยู่แล้ว ตัวนี้มากอคอนะครับผม เสริมการบุกของมังกรยุทธเข้าไปอีกนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นมังกรยุทธก็ได้ เพราะจริงๆเล่นใส่ตัวมันตัวเดียวเนี่ยก็ สามารถกอมาได้หมดแล้ว เพราะมันวางให้มังกรยุทธนะครับ ตัวมันก็เป็นนะฮะ อ่า เบฟมามังกรยุทธ Imagine Brave นะครับผม เงื่อนไขรวมร่างครับผม ขวา คอสสี่ขึ้นไป เมื่อสปีดโจมตีใน turn นี้สปิริตเผ่ามังกรยุทธของเราหนึ่งตัว บี พี บวกห้าพัน นอกจากนี้เมื่อสปิริตนั้นมีคอสตั้งแต่สิบขึ้นไป จะได้รับ gem แดงเพิ่มหนึ่งเม็ดด้วย อืม ก็ส่วนมากก็น่าจะคอสสิบขึ้นไปอยู่แล้ว เพราะถ้าเบฟกับตัวนี้ก็ห้าละ ห้า พวกโซดาก้อนอะไรส่วนมากก็ ขั้นต่ำก็ห้าก็สิบ ถึงอยู่แล้ว อ่า เงื่อนไขรวมร่างซ้ายครับผม คอตั้งแต่สี่ขึ้นไป อ่า เมื่อสมัยนี้โจมตีเทอละหนึ่งครั้งสามารถเชิญไม่จ่ายคอร์สกัสสปีดเผ่ามังกรยุทธในแทสเราหนึ่งใบได้เอาใบขุดด้วยในตัว โอเค ให้มาหนึ่งใบ อ่า อันนี้เสริมเจ้าสมิงนะครับผม เสริมผู้รีโวทีก้านะฮะ ถ้าซีลอยู่นะครับผมเวลสอง เอ็กซ์สเต็ปของเรา เมื่อไรคู่แข่งได้รับความเสียหาย ผลไลของคู่แข่งจะไม่ไป reserve แต่ไปวอยแทนนะครับ อ่า คอสิบสอง ห้าจักรพรรดิมังกร ผู้ทรงธรรม อาเรดิอุสครับผม ห้าจักรพรรดิมังกรผู้ทรงธรรมเนอว่านะครับ อ่า โปรโมทผมจะขอไปเร็วๆเลยนะครับผม อ่า เทพมารไฟ เงื่อน Imagine Brave เงื่อนไขรวมร่างขวา คอร์สไม่เกินสามครับ เมื่อโจมตีจั่วการ์ดหนึ่งใบ เงื่อนไขรวมร่างซ้าย คอร์สไม่เกินสาม เมื่อโจมตีนำคอวายหนึ่งเม็ดมาบนสปิริตของเรา Nexus Number สามสิบเอ็ด Bird Hunting อ่า สปิริตคาเมเลโอพุสครับผม สี gem สปิริตนี้ครับผม เป็นสีขาวด้วยนะครับผม เลเวลหนึ่งสอง main step ของเราครับ เมื่อทำการอัญเชิญการ์ดสปิริตที่มีคอร์สตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปจากในมือเรา สปิริตนี้ได้รับ gem แดงเพิ่มสองเม็ดครับผม อ่า ตัวเพิ่ม gem จะกลายเป็นอ่า สาม gem แดง อืม ยาชิวูมานี่ของใช้อนาคตเหมือนกัน main cost สามครับผมนำการ์ดสปิริตสีแดงแทนเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือ หลังจากเอฟเฟกต์ทำงาน การนี้จะวางแสดงนอกมือครับ เมื่อเสร็จนี้ถูกอัญเชิญนำการ์ดสปิริตหรือการ์ด Brave ใน trash เราหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับผมนี่ใช้ดันภาค จี ดับเบิลยู จน อ่าโดนลิติกและโดนแบนไป พร้อมกับร่างเก่าด้วย เพราะเนื่องจากชื่อเดียวกัน ถ้าของญี่ปุ่นนะฮะแต่ของไทยต้องรอดูว่าเขาจะแบนยังไง อ่ามังกรปืนใหญ่ Phoenix Cannon ก็ใช้ยาวเหมือนกันนะครับผม ปัจจุบันยังมีบางคนใช้อยู่นะฮะ เมื่อ Brave นี้ถูกอัญเชิญครับผมทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน เจ็ดพัน ของคู่แข่งหนึ่งตัว ในไซส์ของคู่แข่งหนึ่งใบ หรือสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ด Brave สีแดงเผ่า Imagine ในมือเราหนึ่งใบได้นะครับผม อ่าเอามาใช้เทคเมื่ออัญเชิญนะครับ หลักๆ Nexus Number ห้า Autumn Light Field ครับผม อ่า นี่ก็ใบเก่ง Revolt Door ครับผม เทคง่ายๆ Main Step ครับ จั่วการ์ดสองใบ หรือจั่วการ์ดจากใต้สุด deck เราสองใบ อ่าเลือกได้ครับ คุณจะจั่วการ์ดบน deck สองใบ หรือจั่วใต้ deck สองใบ จั่วปัจจุบันจั่วหรือจั่วอนาคตอีกห่างไกล เลือกเอาครับ Evil Flame ครับผม เทือกเขาโต๊ะ อ่า Star Flame ครับผมรีมาเป็น Trigger Counter นะครับ อ่า แล้วก็ทำลายเพิ่มขึ้น อ่าทำลาย เจ็ดพัน ทำลาย บี พี ลงไป เจ็ดพัน หรือ Nexus แข่งหนึ่งใบครับผม ช่างเครื่องระดับที่สาม Maintenance Donkey Twelve Energy ครับผม คล้ายๆ Hyper Energy ของวูมฮะ ใน turn นี้ครับการ์ดมีคำว่า สิบสอง จักรพรรดิเทพ ในชื่อการ์ดทั้งหมดในมือเราจะมี cost เท่ากับ life ของเราครับผม อ่า ศาลเจ้าแห่งสิบสองจักรพรรดิเทพ ราชาสมิงระดับที่สาม เบสโซมาครับผม อ่า เมื่อเราเสีย life ครับ ถ้า life เราไม่เกินสามอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินหมื่นทั้งหมดคู่แข่งครับผม เมื่อสปิริตโจมตีสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตสีแดงเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎในมือเราหนึ่งใบได้นะครับ อ่าเป็นตัวลากที่ดีครับ อ่า อันนี้เป็นสุ่มหลังกล่องครับผม นี่รอบนี้ก็เป็น Dragonic Taurus ครับเทวราชันมังกรกระทิงครับผม หนึ่งในสิบสองราศีนะครับ ของที่ชุดที่แล้วไม่ได้ออกนะฮะ มาออกชุดนี้นะครับผม โอเค ชุดนี้ถ้าเป็นหลังกล่องสุ่มฟอยก็จะมีพวกสิบสองราศีนะครับ ก็มีทอรัสเวอร์เจ อ่า อควาเรียส แล้วก็ลิบ้านะครับผม ที่จะออกนะฮะ ถ้าที่ผมจำได้นะฮะ ที่ชุดที่แล้วไม่ออกนั่นแหละ อ่า ก็มาออกเป็นรีไววัลมีสอง art เหมือนกันครับผม แล้วก็มีพวกจักรพรรดิมาร อ่า ที่เป็น ultimate มาออกด้วยเหมือนกันก็จะสุ่มกันไปครับ โอเค วันนี้ขอจบการรีวิวชุด บี เอส ไทยที่เพิ่งออกครับ DBD สองขีดหนึ่ง แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ